ภารกิจรถแต่ละคันรู้หมดแล้วใช่ไหมทำตรงไหน ดำเนินการ อย่างสบายใจ
อยู่ไหนยังตอนนี้ ตอนนี้อยู่ไหน
ปฏิบัติหน้าที่โดยระมัดระวังนะแล้วก็ มีค่าฝุ่นละอองเกินค่าสูงมากนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งต้นเหตุจริงๆของค่าฝุ่นละออง ขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะผมคาดว่าน่าจะเกิดจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาป่า เผาเศษวัสดุในครัวเรือน เผาวัสดุการการเกษตรก็ดี หรืออีกอย่างหนึ่งที่คาดว่าคือ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนี่ยจุดไฟไล่ยุงให้กับวัวนะครับแล้วก็อยากจะแจ้งเตือนนะครับช่วงนี้ ค่า PM สองจุดห้า เนี่ยมันระดับที่สีแดงมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทยหรือแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะฮะดูว่า วันไหนช่วงไหนเนี่ยมันมีค่าเกินมาตรฐานสูงเนี่ยให้พี่น้องประชาชนนั้นเฝ้าระวังป้องกันตนเองงด จัดกิจกรรมในที่โล่งแจ้งหรือถ้ามีความจำเป็นเนี่ยให้ใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตนเองนะครับ